ว่ะเข้าใจว่ะเออเย็ดเย็ดตีใหญ่เย็ดเย็ดเย็ด
หล่อพี่ พี่ตีพี่ หล่อพี่ตีวันนี้เอาไปกี่เคสดีครับพี่ตีพี่
ครับผม
เอากี่เคสดีครับพี่วันนี้โอ้ย
ชิวๆครับ
พี่ไม่กลัวโดนเด็กถอนงอกเลยบ้างเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
ครับผม
เขาบอก
พี่ไม่กลัวเลยเหรอพี่
เขาบอกว่าเด็ก ATK จะถอนงอกพี่เองอ่ะเขาบอกอย่างเงี้ย
เฉยๆเลยครับ
อุ้ย
โอ้โห
ขอพูดมา2 เดือนด้วยนะพี่2 เดือนนะจำไว้นะ2 เดือนพี่2 เดือนครับพี่
มันเติมไปกี่ล้านแล้วล่ะ
อุ้ย
โอ้โห
หวานเจี๊ยบพี่ดีครับน่ะ
ไม่หรอก ไม่กูไม่ได้มองงั้นกูมอง
อ๋อ
ถ้าไม่มีกูมันจะสนุกเหรอ
อุ้ย
เออก็จริงนะ
จริงนะ
อ่ะถ้าถามมาตอนนี้ถ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันอะถ้าไม่ใช่ MK จะเป็นใครอะใช่ไหมล่ะพี่
กูเองจะอยู่กับมันยาว
เย็ดหล่อ
ๆกูจะเติมสู้กับมันเอง
อุ้
มีใครมีรถปล่อยเช่าให้พี่เป็นอีกปะ
กูไม่เอาเปรียบมันอยู่แล้วที่ให้มันเติมมาแล้วแบบมันต้องมาตีกับบอทอ่ะกูเติมสู้อยู่แล้วกูให้เกียรติ
เฮ้ยอย่างนี้ไอ้นายถ้าพี่เขาพูดนี่คือเขาจริงนะกูเคยได้ยินนะประโยคทำนองอะไรอย่างเงี้ย
มีใครมีอะไรเหลืออีกไหม
โลกอันนี้ต้องหัวโล้นๆนะพี่ดอมเนี่ยใช่เลย
แป๊บนึงกำลังถาม
เฮ้ยพี่ชักแกทักมาว่าชุดน้ำของแก3 ตอนใช่ไหม
น่าจะต้อง3 ตอนปะ
แกบอกแกทักมาว่ามันต้องเปลี่ยนชุดน้ำปิดหรือเปล่าวะหรือใช้ตัวเดิมได้
อะไรบอกเขาว่าชุดน้ำอ่ะมัน
ชุดน้ำไม่ต้องเปลี่ยนนะของแกมัน3 ตอนอยู่แล้วปะ
ถ้ารุ่นเก่าอ่ะต้องเปลี่ยน
ไม่ของแก ROG นะพี่ตัวละเป็นหมื่นเลยนะ
ถ้ารุ่นเก่าอ่ะต้องเปลี่ยน
เตรียมตัว
จริงครับคอปเปอร์
อะไรกัน
เดี๋ยวผมลองไป
MKK ดอกมันด้วย
ผมลงพี่ไป 5M นะไก่แบ็กอ่ะ
ชิวครับน้องชิวจัด
แล้วผมอ่ะพี่ผมก็ลงเหมือนกันนะ
ฮะ
ก็ลงเหมือนกันนะ
ลงผมแทงพี่ไง
โอเค
ใช่ครับพี่ลง MKK ครับ
พี่กิมจิจะกลับไปช่วยเหรอครับ
เอ้ยไม่ใช่ครับน้องแต่พี่ FC เขาตลอดครับ ดึงดึงดึงเดาเดา
ไอ้ควาย
ใครแทง MKK ว่าเอา FC ตัวน้องนะ
ผมไม่แทง
พี่ติครับพี่คือน้องมันบอกว่ามันอยากกลับไปช่วยพี่อ่ะ ไอ้กิมจิอ่ะพี่รับมันได้ไหม
อ๋อ แล้วแต่เลยเว้ยสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ไม่บังคับใครอยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็
เบียวเข้าซิ่งเหมือนกันนั่นเนี่ยพี่ เบียวเอา
ไหนอ่ะ
จริงครับพี่ตีจริงครับพี่
เออไดมอนด์เลยเพราะไอ้นี่ไป
เท่จริงครับพี่
ที่มันเอกไป
ตีลีกอูนมาจัดเลยว่ะพี่ไม่ใช่โทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ตีพี่ขอโทษครับพี่
รีบเอาเข้ามาดิมี KOD มาดู
หล่อจัดเลยว่ะพี่เหมือนมาเฟียจัดเลยอ่ะเหมือนมาเฟียสมัยก่อนนะพี่
จะเริ่มแล้วนะพี่อีก10 นาทีนะ
เราต้อง warp เข้ามา
เริ่มวันนี้หรือเริ่มวันไหนก็เหมือนกัน
อุ้ยมานะ
มาอีกแล้วคมอีกแล้วคมอีกแล้ว
อีก10 นาที10 นาทีนับถอยหลังจากนี้จะเป็น10 นาทีแห่งอะไรอะครับพี่
น่าจะเป็นแห่งความสนุกทั้งคู่นะ
อุ้ย
นี่พูดแบบให้เกียรติคู่ต่อสู้
จุ้ง
อุ้ยอุ้ย
คมพี่
รอ
จุ้งได้รายชื่อล่าสุดจาก
พี่มาเหนือจัดเลยอะพี่ที่พี่นิกเหลืออะไรอะครับพี่ตีวันเนี้ย วันนี้พี่ตีมาเหนือจัดเลยอะพี่
พี่มาเหนือแล้วเขาเหลืออะไรอะครับพี่ชาย
ก็ไม่รู้ลงเมืองมาก็เปิดเลย
อุ้ย
โอ้โห
ของจริงจัด
แล้วตอนเปิดมีพี่คนเดียวป่ะพี่เดินไปแทงเลยป่ะ
เข้ามาก่อนเลย
พี่ทำประจำอยู่แล้ว1 ต่อ 30
โอ้ยในฝันเหรอพี่เอ้ยโทษครับพี่โทษ
ในฝันเลยในน้ำเมื่อกี้เนี่ย
เกิดเป็นคนน่ะ
อุ้ยมานะ
ทำไมครับพี่
ครับพี่
อย่าให้เขามองว่าจนตอก
นั่นไง
นั่นไง
เราแค่บอกว่าเราทำอะไรได้บ้างแค่นั้นก็พอ
อุ้ย
นั่น
แล้วถ้าเหมือน
แชร์เลยพี่ตี
ถ้าเหมือนพี่อะพี่บอกแล้วทำไม่ได้นี่ต้องยังไงล่ะครับพี่
ทำไปแล้วเมื่อกี้
เขาเปิดแล้ว
อ๋อโอเคพี่
แม่โนยไว้
ขอเปิดแทงเลยนะงั้นนะทางเงี้ย
ผมขอเปิดแทงที่ไม่เล็กแล้วกันแล้วพี่เต็มหมดตัวพี่โทษเสียงในหัวเสียงในหัว
เดี๋ยวให้เสียงในหัวดิ
เปิดแทงเลยแหละนี่ไง
อุ้ย
เอาแม่
โอ้ยอ๋อ
โอ้ยเย้
เย้
เปิดเพลงฮันนีมูนให้พี่ดูแล้ว
ตั้งในบัญชีผมเหลืออยู่
เหมือนหนังเหมือน
เอ้าไอ้แบ๊กนี่แม่มึงนี่เพื่อน
ทำอะไรก็ทำ
ไอ้หรือเปล่าเพื่อน
ครับลูก
อีกแล้วเหรอ
อุ้ย
โอ้มึงเรียกพ่อด่วนเลย
พอหรือเปล่าเพื่อน
มึงเรียกพ่อด่วนเลย
พ่อนายหรือเปล่าเพื่อน
ต้องถามพี่ก่อน
เอ้ยอย่าฟังพี่ตีก่อน
เช่ารถหน่อยดิ
พี่ทำแกงสมูทตี้อ่ะตีกับพี่ปะที่โซ
อาแปดอาแปด
ได้หมด
อาแปดอยู่ที่ภูเขา
กูจะทำซีฟู้ดคิงเนี่ย
เฮ้ยแก๊งผมไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ SK ซีฟู้ดคิงโน1โนวัน
หลังจากเก็บซีเวสเสร็จเรามีให้เก็บแก๊งไหนต่อไหม
อุ้ย
อุ้ย
ที่มันมาทำเถอะ
อุ้ย
ไม่มีค่ะไม่มี
เหมือนอยู่ในหนังมาเฟียเลยว่ะเพื่อน
วันนี้ยืนเถียงกับแก๊งอะไรนะ
อุ้ย
อะไรนะ
เมื่อวานนี้ยืนเถียงกับแก๊งอะไรนะ
เขาไม่มีแก๊งค่ะเขาเป็นประชาชนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปเข้าแก๊งไหนไม่ชัวร์ว่าใช่แก๊งนั้นหรือเปล่า
รู้เรื่อง
แต่เหมือนเมื่อวานมีเวทด่า LK อยู่นะพี่ตี
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ
ถ้ามีได้พี่ตี
เด้งให้ไหมล่ะครับพี่ตีผมว่าพี่เด้งนะช็อตพี่ใจมาด้วยตอนเนี้ยแล้วแกงผมไม่พร้อมมาพี่โหมาตอนนั้นเลยครับพี่
ดูหน้าครับ
อุ้ย
ครับผม
อุ้ย
ไฟแรกดูผมดี
อุ้ย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรีบเล่น airdrop แล้วก็เดี๋ยวรีบไปดูเลยแบ็ควันดีพ่อยังลูก
พ่อ
แบ็คไอ้แบ็ค
นั่นพ่อได้เหรอเพื่อนไอ้แบ็คแบ็คพ่อได้เหรอเพื่อนไอ้แบ็คพ่อได้เหรอ
แบ็ค
กูเคารพแม่เว้ยแม่กูว่าไงกูก็ว่างั้นแหละ
มึงก็เรียกสิมึงเรียกสิ
เรียกป้าปาสิในพี่ตีเราก็เรียกครับพูดคำนี้ได้ไหมครับเรียกพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสิลูก
สวัสดีครับพ่อ
เอ้ยแบงค์ห่างเหินไป
โอ้พี่ตีไม่อยากรับหรือเปล่า
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับลูก
มีพ่ออย่างงี้อย่าไปตามพ่อเด้อลูกเอ้ย
เอาไอ้นาย
โทษพี่
โม
พี่นายพี่พูดอย่างนี้กับพี่เตี๋ย
โม
ว่าไงครับเฮีย
พี่น้าไปไหนอะแบ็ค
ตรงนี้ที่
คีราช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ
เฮียเอามอเตอร์ไซค์ผมไปเลยเดี๋ยวผมว้าตรงนี้แหละ
ใครยังไม่เจอพ่อเลย
เดี๋ยวไว้ผมมาทำแนะนำแล้วกัน
คีราไปตกใจแย่เลยเหรอครับ
ไอ้ดอกลูกไหนอะ
โอเค
ทำไมไดมอนด์ใครมา
อันนี้บอกเฮียเท็ดดี้เหรอครับสู้
บอกพี่ติ
สองตี
โคตรเจ็บอ่ะดูดิ
โอ้โหเฮีย
เอ้าฮะรักสามเศร้าเราสามคนเหรอ
อุตส่าห์
สามเศร้าเหรอ
อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
เอาไปเลยงอน
เจ็บอ่ะ
งอนเลย
ไปลูกชิวๆดีกว่า
เขาไม่เอาเฮียสักบาทเลยอ่ะดูดิใช่ดิมันไม่มีค่าเหมือนเขานี่
แอดดับก่อน
ไปดับ
ได้ครับ
รักสามเศร้าไม่พ่อมึงคนไหนเดี๋ยวเพื่อนทำไมเมื่อกี้มันมีรักสามเศร้าวะเพื่อน
แบ็ค
แบ็ค
ไอ้แบ็คมึงไหวไหมเนี่ย
ไหนแบ็คเราเรียกกูพ่อที่เพื่อนได้ปะ
มึงเอาอันนี้ป่ะมึงเอาเดนทิสเต้มาล้างปากก่อนไหมตอนเนี้ย
คันเลย
โอ้โหเฮียกูเพิ่งรู้มึงเป็นลูกเฮียตีไอ้แบ็ค
ไม่ผมเป็นลูกมามิลูน่าครับ
ไดมอนด์
กับคีราสองคน
ไดมอนด์
จะมึงเรียกพ่อไปแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
มึงรับแล้วนะเพื่อน
แม่ให้มาเยอะอยู่ครับ
มึงรับแล้วเพื่อน
แม่ให้เป็นร้อยล้านแล้ว
ไดมอนด์
ไดมอนด์เลย
เอาอย่า UI หน่วยเอาวะ
ชื่อจีจี้
นาโนกันด้วยเพื่อน
ให้ถูก
ไว้ใส่นาโนด้วยไว้
ไอ้นายไม่ได้เอานาโน
พี่ซื้อไหมล่ะ
ใครมีนาโนเก่าเหลือบ้างวะขอยืมหน่อย
แต่มันเฮ็ดให้น้อง
อะไรกิม
มันด่าผมมันไม่ได้มันแหลม
มีนาโนเก่าเหลือตัวหนึ่งป่ะนาย
ไม่มีเลยครับพี่บ๊อบผมใส่ไปแล้วครับ
พี่โอมาใช้กี่จอพี่โอมาอะไรครับ
มีใครมีนาโนเก่าป่ะเดี๋ยวให้คืน
เพน
ขอยืมหน่อยดิ
ยืมป่ะ
ปีเตอร์เพนหน่อย
มาเฮียมาเล็กเลย
เหลือไม่เยอะพี่เอาที่พี่
เลข368